นี้เราก็จะมา สอนทำนี่สลามสีมุกนะคะ จากเครื่องสำอางบัสออนกับ ที่ทาตาแต่อันนี้นะคะ อันนี้ไม่ได้ผสมมุกนะ จากสีเทากลายมาเป็นสีน้ำตาลค่ะ เป็นสีมุกสีน้ำตาลเลยนะ สลับกันไปเลย เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ กันเลยค่ะ บลัชออนหรือว่าอะไรก็ได้นะคะ ที่มันเป็นเครื่องสำอาง แล้วก็สลามนะคะ สลามสีอะไรก็ได้นะ แล้วเราขอเป็นกระปุกเล็กแล้วกัน แล้วไปทำมาเลย นะคะ แล้วก็เอาออกมาจากกระปุกแล้วก็แผ่ๆออกมา แล้วอัน นี้นะคะ เราได้ทำแตกๆไว้แล้ว ทำให้มันแตกๆไปเลย
งานลูกชายทั้งทีตระหนี่ขนาดนั้นน่ะ ระวังเถอะชาวบ้านชาวช่องเขาจะได้นินทาเอา
แล้วก็นวดให้มันเข้ากันนะคะ แล้วถ้าเรานวดกันเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก็เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะผสมอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอีกครั้งหนึ่งกันเลย เรียบร้อยค่ะ
ปิดดิปิดดิ
ตอนนี้ก็เป็นสีน้ำเงินแล้วนะคะ
เฟิร์น
แป๊บนึง นะคะ เป็นสีน้ำเงินแล้ว กลายเป็นสีน้ำเงินอ่อนๆ เอ้ยเข้มๆนะ นี่เดี๋ยว เอาบังนี่นะคะ นุ่มแล้วก็เป็นสีมุกด้วยนะ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามทุกคลิปเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ